เอหิคาถังปิยังกายโยทิสาปาโมกขังครูอาจาริยังเอหิเอหิพุทธานุภาเวนะ เอหิธัมมานุภาเวนะเอหิสังฆานุภาเวนะกูจะสูบพระคาถาขึ้นไว้ในคอกูจะย่อพระคาถาทั้งหลายเข้าไว้ในอกกูจะยกพระคาถาทั้งหลายไว้เหนือเกศเกศาครูกูให้กูเป็นเอกกว่าคนทั้งหลายเอหิคลายคลายปิยังมะมะพุทธังสารหิโสมาเลมาอาคัจเฉยะอาคัจฉาหิธัมมังสารหิโสมาเลมาอาคัจเฉยะอาคัจฉาหิสังฆังสารหิโสมาเลมาอาคัจเฉยะอาคัจฉาหิกูจะทรงทั้งอังกูจะทรงทั้งอะกูจะทรงทั้งนะโมพุทธายะกูจะทรงทั้งนามอักขระสี่สิบเอ็ดตัวโอกาเสติถาหิติทติ โอมนะโมนมัสการครูอาจารย์เชิญท่านมาสู่คุณครูทั้งหลายเชิญท่านเอ็นดูเชิญท่านมาสู่ตัวข้าจะทำการจะขอปลุกมนต์ปลุกทั่วมณฑล ปลุกเครื่องขลังนี้ปลุกกายกายีอักษรทวนที่ทุกสิ่งนานาปลุกน้ำและเลือดให้เดือดขึ้นมาปลุกนามอัคลาอีกองค์พระธรรมนะมะนะอะนอกอนะกะกออนออะนะอะกะอังอุมิอะมิมะหิสุตังสุนะพุทธังอสุนะอะพระพุทธังแผลงฤทธิ์พระพุทธเจ้าให้ประสิทธิ์ประสิทธิ์ด้วยพระพุทธังคุณครูกูขลังว่าอะไรให้เป็นนั่นพระธรรมังแผลงฤทธิ์พระธรรมเจ้าให้ประสิทธิ์ประสิทธิ์ด้วยพระธรรมังคุณครูกูขลังว่าอะไรให้เป็นนั่น พระสังฆังแผลงฤทธิ์พระสังฆเจ้าให้ประสิทธิ์ประสิทธิ์ด้วยพระสังฆังคุณครูกูขลังว่าอะไรให้เป็นนั่นอิติอัคลานามโหนติเอหิพันธังพันธัง สาธุ